สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็จะไปงานสัปดาห์หนังสือนะครับ วันนี้ก็ต้องขับรถไปครับ เพราะว่าเวลาผมไปซื้อพวกโมเดลอะไรเงี้ย ผมก็จะไปรถไฟฟ้าแหละครับ แต่ว่าถ้าเกิดผมต้องไปซื้องานสัปดาห์หนังสือ ผมต้องขับรถไปครับ คราวก่อนต้องอุ้มลูกด้วย ถือหนังสือด้วย ไม่ไหวครับ มัน มันหนักเกิน หนักไอ้อุ้มไม่เท่าไหร่นะครับ แต่เวลาถือพวกหยิบตังค์อะครับ หยิบตังค์จ่ายค่าอะไรเงี้ย ใช้บัตรรูดอะไรเงี้ย โห ทรมานมากครับ โอเค แต่งานสัปดาห์หนังสือปีนี้ผมสั่งหนังสือเขาไว้แล้วนะ ไปเอาในงานเลย อืม ใช่ รู้สึกรถจะติดนิดหน่อยนะครับ ก็ รถติดครับ ถ้าเพื่อนๆโคตรเบื่อเลย ถ้าเพื่อนๆไม่อยากเจอรถติดก็ผมแนะนำว่ามารถไฟฟ้าใต้ดินดีกว่าครับ สถานีกลางบางซื่อ
อือหือ
ถ้าเพื่อนๆไม่ต้องอุ้มลูกอะครับ เพราะว่าหนังสือเขาสามารถส่งกลับทางไปรษณีย์ได้นะ เพื่อนๆมาซื้อเป็นลังๆเลยอะ โอ้นี่มาม้าดูดหมดเลย นะ โชคใหญ่เลยดู ทำลายเยอะ หล่อเจนดิ โอเคครับ เดี๋ยวรถขยื่นแล้วเราค่อยถ่ายต่อ ก็เนี่ยครับ ผมบอกเลย รถจอดเต็มแล้วครับ นี่ล้นออกมาถึงจอดริมถนนข้างนอกแล้วครับ ตอนนี้ครับ เพื่อนๆ ผมไม่รู้ว่าจะมีที่จอดปะนะ เพราะว่ารถจอดเลยไปถึงนู่นแล้ว โห ทำเป็นล้อเล่นไป ปีนี้คนมามากเหลือเกิน คือคนเขามาซื้อการ์ตูนด้วยไง ไม่ได้แค่ซื้อหนังสือวิชาการอย่างเดียว โอเคครับ ทางเข้าลานจอดรถนี่ผมบอกเลยว่ามันแน่นไปด้วยรถเลยครับตอนนี้ เพื่อนๆจะเห็นฝั่งนู้นนะครับ ปกติ สถานีกลางบางซื่อเนี่ยจะไม่มีรถจอดเลนนอกเลยนะ นี่เขายอมจอดตากแดดกันเลย โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็ ลงมาในลานจอดรถแล้วนะครับ มันจะมีถ้าเพื่อนๆขับรถมาก็ชิดขวานะครับ มันจะทางลงอุโมงค์มันอยู่ตรงกลางนะครับ ชิดเลนกลางไว้นะครับ หรือชิดขวาแล้วก็มองตรงกลางไว้ มันจะมีทางอุโมงค์ลง นะครับ เวลามานะครับ โอ้โอ้มีรถออก เชิญจ้าเชิญ
อะไรคะ
แต่ผมแต่ผมแนะนำเพื่อนๆว่าถ้าเพื่อนๆมา มารถไฟฟ้าจะดีกว่าครับผมถ้าไม่ต้องอุ้มลูกอุ้มอะไรอะครับ นี่ดูลูกชายเตรียมตัวแล้วใส่เฟคชิลใส่แมสเรียบร้อย
ผมขอเตือนภัยเลยนะครับ
เตรียมสเปรย์ยัง เตรียมสเปรย์ยัง โอเค สเปรย์แอลกอฮอล์เตรียมแล้วนะ
ผมเตือน
นะครับก็เพื่อนๆควรเตรียมสเปรย์มาเอาไว้ฉีดมือเวลากินน้ำนะครับเวลาคันก็ฉีดสเปรย์ได้คันก็เกาหน้าก็ฉีดสเปรย์ก่อนนะครับจับแมสก็ฉีดสเปรย์ใส่มือ อ่ะน้องทีมเก็บไว้ลูก
ขอบคุณครับ
โอเคครับตอนนี้เราก็จอดรถเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กำลังจะเดินเข้าไปในงาน แต่ตอนนี้ผมจะให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ ว่าอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมมางานนี้มีอะไรบ้าง อ่าน้องจีเปิดในกระเป๋าสิลูก ต้องมีกระเป๋านะครับก็คือกระติกน้ำนะครับ กระเป๋าล้อลากนะครับหรือจะเป็นตะกร้ารถเข็นก็ได้นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปลุยในงานกันเลยดีกว่าครับ พร้อมยัง นั้นเราไปกันดีกว่าครับ วันนี้คนเยอะมากนะครับก็ถือว่า งานสัปดาห์หนังสือยังมีก็ยังมีผู้คนที่ยังอ่านหนังสืออยู่เยอะแยะเลยนะครับถือว่าดีมากเดี๋ยว เดี๋ยวเราทำการติดสติกเกอร์นะครับ โอเคติดสติกเกอร์ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูในงานกันว่า มีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเราก็มาเอามาที่ information นะครับเอา map โอเค อันนี้เป็นตัวอย่างหนังสือนะครับก็มีหนังสือ ข้างในเขาเขียนเกี่ยวกับเป็นคล้ายๆ ซี อาร์ เอ็ม อะครับ นะครับก็จะบอก ค่ายหนังสือต่างๆนะครับแนะนำบูธค่ายหนังสือต่างๆรายละเอียดส่วนเป็นอันนี้เป็นแผนที่นะครับ หาน้องทีมเก็บหน่อยแผนที่ผมรู้สึกว่า เขาทำดีนะครับปีนี้ก็คือเหมือนกับเขาทำการบ้านมาดีอะครับแผนที่จะใหญ่หน่อยนะครับเพราะว่า เอ่ออันนี้ผมไม่ได้พูดเล่นนะพูดจริงนะเผื่อเพื่อนๆเดินเหนื่อยก็ปูนั่งได้ <laughs> ล้อเล่น คือมันมีประโยชน์ไงไหนๆก็ทำมาใหญ่ๆแล้วดีกว่าเพื่อนๆเอาไปทิ้งใช่ไหมเขาก็เลยทำให้มันปูนั่งได้นะ แนะนำให้ขอสองอันนะเพื่อนปูนอนไอ้ปูนั่งสบายเลย โอเคสามารถปูนั่งกินข้าวตอนช่วงกลางวันได้นะ หามุมนั่งกินข้าวได้เลยครับผม โอเคงั้นเราไปต่อเลยนะ ลูกลูกชายครับ ค่อนข้างจะฟิตครับ มาบ่อยงานสัปดาห์หนังสือนี่รู้หมดบูธไหนเป็นไหนเอาไปครับเชิญเชิญ ไปเลยลูกตามสบาย คือเขาเขามาบ่อยเขาไม่กลัวหลงเพราะว่า ค่อนข้างจะชินพื้นที่อ่ะ งานสัปดาห์หนังสือ เออโอเคครับช่วงแรกนี่เป็นให้ลูกดูหนังสือก่อนแล้วเดี๋ยวผมค่อยไปเอาหนังสือผม ผมจองไว้แล้วผมไม่รีบ น้องทีมทำอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้ผมกำลังจะดูไดโนเสาร์ไทย
ชอบเล่มนี้เหรอจะจะจะเล่มไหนจะเล่มไหน
เล่มนี้ครับ
อ๋อเล่มนี้เหรอเท่าไหร่เท่าไหร่ สี่สิบบาท โอ้โหนี่ ใครกำลังหาซื้อหนังสือให้ให้ลูกนะครับหรือซื้อให้น้องคุ้มมากไหนไหนเปิดข้างหน้าให้ป๊าป๊าดูซิ
จะมีไดโนเสาร์ทุกอย่างนะคะอันนี้เป็นคูโลโกซอรัส
อ่าเอาป้าจ่ายตังค์เลยไป เดี๋ยวป้าไปเดินเล่นต่อ โอเคครับเพื่อน บูธแรกบูธแรกของเราวันนี้นะครับเป็นหนังสือคู่มือคอมพิวเตอร์นะครับ เอามาดูกันนี่ครับหนังสือคอมพิวเตอร์นะครับ
ตรงนี้ราคาเดียวร้อยยี่สิบกองหน้าร้อยแปดสิบนะครับเฉพาะในงาน
โอ้ สงสัย
จะด้านนี้ร้อยยี่หมด
หนังสือหนึ่งร้อยยี่สิบเองนะครับเพื่อนนี่ Excel นี่มีหนังสือเขียนโค้ดด้วย Access PowerPoint ใครที่กำลังหางานทำอยู่ไม่เก่ง Excel นี่มาซื้อหนังสือได้นะครับ จากราคาสองร้อยกว่าบาทเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบคุ้มมากคุ้มจริงๆเวอร์ชั่นสองพันสิบเก้าด้วยยัง ถือว่าดีมากเลยโอ้โหนี่ Word อีก อืม มีนี่ด้วยครับผมช่างคอมคอมพิวเตอร์สองพันยี่สิบด้วยเพื่อนใครอยากประกอบคอมทำอะไรนี่มาอ่าน basic เบื้องต้นก่อน มี Vegas Pro ออกแบบเว็บไซต์คุ้มมากผมบอกเลย เพื่อนๆคุ้มมากคุ้มมาก ดูดูนี้ดีกว่า คุ้มสุดๆมี AutoCAD แล้วก็เอ่อ Photoshop หนังสือยังถือว่า Photoshop กับหนังสือยังถือว่าเวอร์ชั่นใหม่อยู่นะครับ นี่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  เชี่ยเล่มนี้ผมใช้อยู่นี่นี่สองพันยี่สิบด้วย ยังไงครับ สองพันยี่สิบเล่มนี้ถือว่าดีมากหนึ่งร้อยยี่สิบ จากราคาเต็มนะเพื่อนดูดิลดเป็นร้อยโอเคนะครับ โอเคครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นหนังสือหนังสือพวกสต็อกนะครับพวกหุ้น ลองซื้อไปอ่านเล่นดูนะครับ ผมมีเต็มบ้านเลย ก็ติดดอย <laughs> แต่ว่าบิตคอยน์นี่ไม่ใช่การลงทุนนะมันเป็นการเก็งกำไรมาดูตรงนี้ครับ Digital asset นะครับหมายถึงว่าสินทรัพย์ที่เป็นดิจิตอลนะครับก็คือ เอ็น เอฟ ที ตอนนี้ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันต่อนะมา ถึงบูธหนังสือจุฬานะครับ บูธศูนย์หนังสือจุฬาก็จะเน้นไปที่หนังสือเรียนเลยนะครับป หนึ่งยันป หกม หนึ่งยันม หกมีหมดครับผม เดี๋ยวผมขอเข้าไปเรื่องหนังสือก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนหนังสือวิชาการนะครับนอกจากหนังสือวิชาการแล้วเนี่ยยังมีหนังสือการ์ตูนนะครับแต่เดี๋ยวเราจะเดินไล่ไปเลยนะครับเพราะว่าผมมีเป้าหมายสองแบบนะครับวันนี้ เป็นหนังสือ หนังสืออ่านเล่มหนึ่งนะครับหนังสือวิชาการแล้วก็ตามด้วยหนังสือการ์ตูนชุดหนึ่งนะครับ นี่ซื้อสองแถมหนึ่งนะครับเป็นหนังสือเกี่ยวกับแนวจิตวิทยาแล้วก็พวก
Success สู่ความสำเร็จ
มูนี้เป็นเป็นแมปนะครับเขามีความพิเศษตรงที่ว่า มันเขียนได้ลบได้นะครับอันนี้เป็นตารางธาตุ เป็นของตกแต่งในห้องก็ได้นะครับ อันนี้เขามีโบชัวร์นะครับ เนี่ยครับสามารถสั่งได้นะนี่อันนี้แมปนี้สวยนะครับ เขาเป็นกระดานเนี่ยเขาสามารถเอาปากกาไว้บอร์ดเขียนได้นะครับแล้วก็ลบได้ด้วย นะครับแล้วก็เป็นแบบหมากบูดอย่างนี้ได้นะครับ เอาเป็นของตกแต่งห้องก็ได้นะครับได้ความรู้ด้วย อันนี้ก็เป็นเป็นชื่อชื่อร้านเขานะครับ thinknet desing นะครับ Studio เพื่อนๆลอง search ดูก็ได้นะครับสามารถสั่งออนไลน์ได้นะครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็เดินผ่านมาประมาณ สี่ห้า บูธกระเป๋าเต็มแล้ว เรามาถึงบูธร้านหนังสือนายอินนะครับ บูธนี้ก็คนเยอะเพราะว่าหนังสือดีๆทั้งนั้นเลยเราเข้าไปดูกัน ก็มาถึงค่ายหนังสือนายอินนะครับหรือหนังสือ ของ amarin นะครับ สวัสดีครับ มีสาวๆโบกไม้โบกมือให้ด้วยมาถึงหมุดที่สองของเรานะครับวันนี้ เป็นเรื่องใหม่คล้ายๆเพอร์ซี่อะครับ เป็นแม็กนัสหนังสือแฟนตาซีเวทมนต์ ออกมาสามเล่มแล้วนะครับ นี่ครับหนังสือที่ผมแนะนำก็คือเนี่ยครับ Game of Thrones เอ่อ ที่บ้านอ่ะผมมีถึงเล่มนี้แล้ว ห้าจุดสาม เนี่ยผมออกออกถึง ห้าจุดสาม แล้ว คือซีรีส์อ่ะมันจบแล้วนะแต่ว่าหนังสือมันยังยังไม่ออกเลย เล่มหนึ่งมันออกปุ๊บเล่มต่อมาเนี่ย หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง มันออกพอพอ สองจุดหนึ่ง เนี่ยกว่ามันจะออกนะมันห่างกันถึงประมาณ สี่ห้า ปีเลยนะ แล้วพอภาคสามอ่ะเล่มเล่มที่สามออกมาก็ห่างกัน สี่ห้า ปีเลยนะเล่มหนึ่งเนี่ยห่างกันถึง สี่ห้า ปีนะกว่าจะออกแต่ละเล่มนะครับ จนล่าสุดเนี่ยออกถึง ห้าจุดสาม ห้าจุดหนึ่ง ห้าจุดสอง ห้าจุดสาม ห้าจุดสาม เนี่ย คือตอนจบเนี่ยมันเป็นหนังสือเล่มนี้ตอนจบคือ จอห์นสโนว์เนี่ยถูกมีดแทงถูก หลายเล่มเลยอ่ะแล้วมันก็จบแต่ผมยังไม่ได้ดูซีรีส์นะตอนจบเพราะว่าผมไม่อยากดู แล้วเขาก็ไปทำภาคแยกผมผมยังงงเลยเออเนี่ย จอห์นจอร์จอาร์มาตินเนี่ย Fire and Blood อัคคีและโลหิตอันนี้คือ คือต้นกำเนิดก่อนที่จะเกิดเอ่อ Game of Thrones นี่หนังสือตรงนี้ลด ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นนิยายนะ นี่นิยายเรื่องนี้ใครยังไม่เคยอ่านอ่านได้เลยนะ มีแดนบาวแล้วก็ มีดาวินชีมั้งเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาดูดาวินชีเล่มเก่าๆดาวินดาวินชีโค้ดอะครับชื่อมันเต็มๆแต่ยังหาไม่เจอ โอเคหนังสือ Amarin ก็มีประมาณนี้ครับ ใครชอบอ่านนิยายก็แวะมาที่ อัมรินทร์ได้นะครับ อันนี้จะเป็นหนังสือพวก How to อะครับ เรามาถึงบูธ Book Booster แล้วนะครับผม หนังสือค่ายนี้เป็นพวก การ์ตูนความรู้อะครับการ์ตูนความรู้นะเนี่ยคุกกี้รัน แล้วก็ โอ้ค่ายหนังสือนี้ดีครับผม เอ็ม เอส ไอ หนังสือ เอ็ม เอส ไอ Book เนี่ยหนังสือเกี่ยวกับภาษาอังกฤษ ก็แล้วก็ไม่แพง เป็นหนังสือเกี่ยวกับภาษาอังกฤษนะครับพวก ทั้งของเด็กและผู้ใหญ่ไม่ไม่แพงนะหนังสือมีลายเส้นที่สวยงามมาก หนังสือรูปลักษณ์หนังสือเนี่ยสดใส ลายเส้นสวยสะอาดสะอ้านน่าอ่านนะครับ หลายๆคนคงรู้จักดี โอเคครับผมเราก็มาถึงหนังสือค่ายวรรณนิภานะครับหนังสือหนังสือนี้จะเป็นหนังสือแปลนะครับแปลไทยแล้วแล้วก็มีวรรณกรรมไทยด้วยนะครับ มาดูกันเลยครับ เริ่มต้นเนี่ยมีสามก๊กนะครับ อ่านสนุกมากอันนี้อันนี้แปลโดยยาขอบนะครับเขาจะมีแปลจะมีแปล แปลสามสามคนนะครับที่แปลที่แปลเป็นไทยนะครับจะคล้ายๆกันเวลาแปล แล้วก็มีเนี่ยครับรามเกียรติ์รามเกียรติ์เนี่ยผมอ่านแล้วนะครับสนุกมาก เพื่อนๆลองเปิดใจอ่านหนังสือไทยดูนะครับ มันจะมี เพชรพระอุมาก็สนุกนะครับแล้วก็ล่องแพพวกนี้จะแนวสไตล์ คล้ายๆอินเดียนาโจนนะครับ นะครับโอเคเรามาดูหนังสือพวกนี้กันดีกว่านี่ครับหนังสือแปลวันนี้เขาลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งร้านเลย นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราได้หนังสืออะไร ใครที่ชอบเล่นเกมพวกแนวแนวยิง เอฟ พี เอส Shooter นะครับ ที่นี่เขามีเยอะนะหนังสือของทอมเคลซี่นะครับเป็นหนังสือเกี่ยวกับ ทหารล้วนๆนะครับเป็นเกี่ยวกับพวกสายลับหรือเออใครใครเคยเล่นเกม Splinter Cell ไหมครับนั่นนะครับเขาก็เอาเนื้อเรื่องมาจากทอมเคซี่นะครับ นี่เป็นตอนล่าสุดที่ผมแนะนำให้อ่านนะครับเรื่องนี้สนุกมาก เป็นแนวสายลับทหารยุทโธปกรณ์ต่างๆนะครับของทอมเคซี่นะครับสนุกจริงๆแล้วก็นี่ครับผม อันนี้เป็น เป็นเล่มล่าสุดนะครับเขาเขียนรัสเซียกับยูเครนนะ Command นะ Alternative เออ มันเป็นเรื่องรัสเซียกับยูเครนนี่มันตรงมากเลยนะถ้าเพื่อนได้อ่านเนี่ย ถ้าเพื่อนกำลังอินนะมันตรงมากเลยอันนี้ก็มีนะครับเพื่อน Hunger Game คือถามว่าถ้าเพื่อนบอกว่าหนังดูแล้ว หนังสือเนี่ยมันจะมีทุกตอนที่ในหนังไม่มีนะครับบางทีอ่านแล้วบางคนเขาอินไงเพื่อลองมาอ่านดูนะครับครับผมถ้าใครชอบแนวบูบู adventure แนะนำเรื่องนี้ครับผม คาร์คัสเลอร์นะครับ มันจะเป็นแนวบูบู มันก็จะเป็นมันก็จะเป็นตอนตอนจบนะครับเออเหมือนถ้าใครเคยดูหนัง Jack Reacher ไหมครับที่เออล่าสุดทอมครูซเล่นนะครับ มันก็มาจากนิยายแบบนี้แหละครับสนุกดีนะเพื่อนๆลองลองมาดูมาอ่านกันดูนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปต่อเลย ไป อันนี้ก็เป็นค่ายหนังสือของ บี ทู เอส นะครับก็มีหนังสือเหมือนพวก ซี เอ็น นั่นแหละครับ โอเค ก็นิยายเป็นส่วนใหญ่น้องๆก็ชอบนี่ครับ Think Beyond หนังสือเกี่ยวกับเศรษฐกิจพวก How to อะครับแล้วก็พวกเล่นหุ้นพวกอะไรหนังสือเขาจะถูกนะครับหนังสือเขาจะสะอาดด้วยสีขาวๆมีพวกหนังสือภาษาด้วยนะครับยี่ห้อนี้ ราคาไม่แพงครับผม เรามาดูข้างในกันนะครับลดเนี่ยสี่เล่มลดยี่สิบห้า ลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Think Beyond นะครับ สือดีอยู่ หนังสือเรียนก็มีนะครับพวกนี้ราคาไม่แพงนะครับหนังสือใหม่ๆเลย กระดาษก็จะเป็นกระดาษเขาจะเน้นกระดาษขาวๆ ข้อสอบ โอ้น้องโอนเน็ต แล้วก็มาถึงค่ายหนังสือเนี่ยครับ ดี เค ดี เค ก็คือดวงกมลนะครับ เมื่อก่อนผมอะ เมื่อก่อนก็ชอบไปซื้ออยู่ที่สยามนะครับ นี่มีหนังสือสอนภาษาญี่ปุ่นด้วยนะครับ น้องๆมาหาอ่านได้นะครับ มีทั้งแบบฝึกหัดแล้วก็แบบเขียน เนี่ยนี่เลยหนังสือค่ายนี้ asia book นะครับ จะเป็นหนังสือแบบมีทั้งภาษาไทยแต่จะเน้นไปที่อินเตอร์นะครับผม asia book เนี่ยคนจะแน่นเลยครับ เพราะหนังสือเขาดีจริง เป็นหนังสือแบบอินเตอร์นะครับ อืมเดี๋ยวเรา เดี๋ยวผมเข้าไปดูผม แฮร์รี่พอตเตอร์ก็มีนะครับแต่ผมอ่านจบหมดทุกภาคแล้วนี่แปลไทยนะ ยังไม่แปลนี่เป็นภาษาอังกฤษ หนังสือเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะครับ ผมจะบอกว่าหนังสือเนี่ยเอ่อหนังสือดีๆครับที่เนื้อหาที่เรายังไม่เคยอ่าน มีเยอะครับที่เป็นภาษาอังกฤษคือยังไม่มีใครเอามาแปลไทยเลยครับ นะครับคือหนังยังมีหนังสืออีกมากมายนะครับที่เป็นภาษาอังกฤษหนังสือดีๆยังไม่มีใครเอามาแปลไทยเลยนะครับ ถ้างั้นคนที่อ่านภาษาอังกฤษออกก็จะได้เปรียบครับ ก็จะได้ความรู้ใหม่ๆก่อน อันนี้เป็นพวกนิยายภาษาอังกฤษนะครับ นี่นี่ อันนี้ผมอ่านผมอ่านแล้วนะ มันออกถึง ห้าจุดหนึ่ง ห้าจุดสอง นะ ผมรอภาคหกออกอยู่เนี่ยอย่างอย่างอย่างอันเนี้ย The Witcher เนี่ย ดังมากมีภาคใหม่ด้วย ก็เป็น ก็เป็น ก็เป็นนิยายออกมาก่อนเป็นหนังสือนิยายออกมาก่อนนะครับ อย่างที่ฉายบน Netflix แล้วหนังสือเนี่ยเนื้อหาเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะ มันจะไม่ถูกตัดไงบางตอนในหนังเนี่ยมันจะถูกตัดออกไปเหมือนกับ Game of Thrones นะครับ ใช่ครับ Game of Thrones คือในหนังเนี่ยถูกตัดแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปมากเลยนะแต่ในหนังสือมันจะครบถ้วน นะครับ นะครับ ฝั่งนี้ก็ของ Asia Book นะครับแต่เขาจะลดราคาลดเยอะเลย หนังสือมันจะค่อนข้างจะเก่านิดนึงแต่ก็ลดเยอะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับฝั่งนี้ เพื่อนๆก็ลองมาดูได้นะครับเนี่ยนิยายพวกนี้ โหบุฟเฟ่ เนี่ยครับเก้าสิบเก้า โอเคแล้วก็มาถึงหนังสือของแม่บ้านนะครับเป็นตาแม่บ้านเลยนะ หนังสือค่ายนี้จะเน้นไปที่หนังสือการทำอาหารนะครับ ก็เพื่อนๆถ้าสนใจอยากจะเปิดทำอาหารขายอาหารก็สามารถมาดูได้นะครับ เนี่ยมีตั้งแต่ทำน้ำจิ้มนะ น้ำจิ้มน้ำยำ เนี่ย น้ำจิ้มน้ำยำอาหารตามสั่งนะครับ เน้นเป็นหนังสือทำอาหารหมดเลยนะพวกเมนูพวกน้ำผักผลไม้ก็มีนะ เรามาเดินดูทางนี้กัน เย็นพวกของคาวของหวานอาหารหวานมีหมดนะครับผม ตัดเย็บก็มีนะ โอเคหนังสือแม่บ้านก็ ประมาณนี้นะเราไปต่อกันดีกว่า ไปรษณีย์นะครับโอ้โหแพ็คของก็อย่างขมักเขม้นเลยนะครับ อันนี้นะครับเกิดเพื่อนๆซื้อหนังสือเยอะแล้วแบกกลับบ้านไม่ไหวนะครับเขามีส่งสินค้าไปทางไปรษณีย์ด้วยนะครับ โซเนี่ยนะครับซองกล่องฟรีนะครับแล้วก็ส่งได้นะครับ กล่องใหญ่ๆอย่างเงี้ยหนังสือก็หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับแปดสิบห้าบาทตามนี้เลยนะครับ อ่าครับ ขอบคุณมากครับพี่ เนี่ยถ้าแบกไม่ไหวก็ส่งกลับบ้านแบบนี้เลยนะครับไม่ต้องกลัวหนังสือหายครับผม
บริการ อี เอ็ม เอส ด้วยนะคะ
บริการ อี เอ็ม เอส ด้วยครับผม
ราคาเหมาเหมาเลยค่ะ
อี เอ็ม เอส ด้วยนะครับโอ้โห ขอบคุณมาก พนักงาน ซี เอ็น นะครับยืนกันแข็งขันเลยโอ้โห หนังสือดีด้วยอ๋อมีหนังสือ มีหนังสือโปรโมชั่นอยู่นะครับอ๋อ งั้นเราเดินผ่านทาง ซี เอ็ด แล้วกัน แล้วก็มาถึงบูธขวัญใจของเราในวันนี้นะครับ ซีเอ็ดบุ็ก โอเคครับผม มีหนังสือเรียนนะครับสำหรับ สำหรับน้องๆเพื่อนๆนะครับหรือใครที่ยังอยากจะเรียน ยังมีไฟอยู่ทุกคนมีไฟครับผม จัดหนังสือพวกนี้ได้นะครับ ผมมีหนังสือในดวงใจผมแล้ว เดี๋ยวผมเดินไปหยิบให้ดูแต่ว่าตอนนี้ผมแนะนำหนังสือตรงอื่นก่อน มีทั้งหนังสือสอบเข้ามหนึ่งนะครับ หนังสือใน ซี เอ็ด เนี่ยเขาจะมีหนังสือทุกแนวนั่นแหละครับคือเป็นร้านหนังสือใหญ่นะครับเขาก็มาออกบูธวันนี้วันนี้หนังสือลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็เลย จะมาจัดหนังสือสักเล่มหนึ่ง หนังสือวันนี้เนี่ยครับเป็นหนังสือ วันนี้นะครับผมจะมาจัดหนังสือเรื่องนี้นะครับ เอ่อ Ego is the enemy นะครับ คือผมเคยอ่านเป็นภาษาอังกฤษมาแล้วนะครับวันนี้ผมมีแปลไทยแล้วผมก็เลยจะมาอ่านนะครับ คือหนังสือมันเกี่ยวกับไม่ใช่ว่าอีโก้ไม่ดีนะครับแต่เป็นการให้เราสอนการใช้อีโก้ในตัวเรานะครับเพราะว่าเอ่อยกตัวอย่างเช่น อีโก้เนี่ยมันเป็นเหมือนอาวุธนะครับถ้าเปรียบเทียบ คือถ้าเราใช้ไม่ดีมันก็เหมือนไปทิ่มแทงผู้อื่นเขาได้นะครับในการที่เรา ไปพูดจาทิ่มแทงจิตใจคนอื่นหรือว่าการกระทำของเรานะครับหนังสือเล่มนี้มันเกี่ยวกับว่าสอนให้เราใช้เกี่ยวกับว่า สอนว่าคุณอีโก้เนี่ยคุณควรจะเก็บไว้บ้านไหมหรือพกมาที่ทำงานอะไรประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวผมไปถามก่อนนะว่าลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือเท่าไหร่ โอเค พี่ครับอันนี้ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือเท่าไหร่ครับจะจ่ายตังค์เลยก็ได้ครับ โอเคได้หนังสือแล้วสบายใจแล้วน้องชีใส่กระเป๋าหน่อยลูก โอเคผมได้หนังสือเสร็จแล้วนะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมรีบไปดีกว่าตรงนี้เขาเสียงดัง นี่นี่หนังสือหนังสือเล่มนี้ผมมีอยู่ที่บ้านนะครับ Intelligent นะครับหนังสือการลงทุนเขามีสอนคำนวณในหนังสือด้วยนะ สอนเกี่ยวกับคำนวณ สอนเกี่ยวกับคำนวณการลงทุนนะครับจะเป็นตัวเลข หนังสือเล่มนี้เออวอร์เรนบัฟเฟตอ่านถึง สี่ห้ารอบนะครับ ผมผมอ่านตอนสมัยเรียนครับเล่มนี้โหดีมาก Intelligent โอเคนะครับ เขียนโดยเบนจามินเกรแฮมนะครับ ครับหนังสือเกี่ยวกับพวกการเงินนะครับ Success พวกนี้ดีมาก
เราต้องเดินเพื่อความ
โอเค งั้น งั้นเราไปบูธต่อไปกันเลยนะครับ ทานขนมไหมพักเบรกไหม พักเบรกกัน โอเคครับผมเราเราไปพักเบรกกัน นะครับคือของที่เขามีนะครับเราก็ดู พี่เอาอะไรนะลูก เบอร์เกอร์มัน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 ร้อนนะลูกบ้านนี้ดีกว่า หนึ่งอัน ดูนี่ wallet เนี่ยแล้วเราก็ใช้สแกนนะครับง่ายดี เนี่ยครับเราก็สแกนปุ๊บ เราก็รอของหล่นลงมานะครับ โอเคได้แล้วเฮ้ย สองอันเลยว่ะ เดี๋ยวต้องคืนหล่นมาสองอัน จ่ายยัง พอดีมันร่วงสองอันนะครับเดี๋ยวผมคืนเขาอันหนึ่ง <laughs> โอเคเรียบร้อยพอดีน้ำเปล่ามีแล้วไปเดี๋ยวเราโอเค เกี๊ยวแกอร่อยจริงครับดูคนต่อคิวครับหมดไปชุดหนึ่งแล้ว ไม่รู้ว่าจะซื้อทันเปล่า ต่อคิวสักครู่นะ คือเกี๊ยวเขาทอดร้อนๆเลยนะแล้วมันก็ชิ้นใหญ่ด้วย ห้าสิบนี่คุ้มนะผมบอกเลยเนี่ยมันห้าสิบบาทเอง กล่องเบ้อเร่อเลยคุ้มอ่ะ คือเขาไส้ใหญ่ไส้แน่นๆเลยครับเนี่ยเดี๋ยวรอเขาทอดเสร็จก่อน หมดไปชุดหนึ่งแล้วนะนี่เขาไปเอามาเพิ่ม โอเคเดี๋ยวสักครู่นะครับ พี่อันนี้ขอน้ำจิ้มเพิ่มได้ไหมอ่ะ
เอาทอดทั้งสองเลยนะคะ
ทอดเอาเอาทอดทั้งสองเลยผมขอน้ำจิ้มเพิ่มหน่อยน้ำจิ้มสองอีกสองกล่องก็ดีนะ ติดใจมากเลย
ทำไมอะน้ำจิ้มมันอร่อยกว่าเกี๊ยวแต่เกี๊ยวอร่อยกว่าน้ำจิ้ม
มัน มันสองอย่างผสมกันนะมันอร่อย ยังไง โหขอบคุณมากครับป้าโอ้โหสุดยอดเลยไป จ่ายตังค์แล้วจ้า ลูกอ่ะ กินอะไรอีกไหม ผัดไทยอีกเปล่า โอเค โอเคนะครับเพื่อนๆถ้าเดินเหนื่อยแล้วก็แวะกินข้าวกันนะครับ ไป